มีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้นะครับ เป็นมา10 ปีที่แล้ว
ค่ะเป็น
อาการเป็นยังไงฮะ
ครั้งแรกเลยดิ ครั้งแรกเลยนะคะดิฉันทำงานเป็นเลขาอยู่ ครั้งแรกเลยเนี่ยจะเจ็บคออยู่เรื่อยอาการจะเจ็บเจ็บเจ็บคออยู่เรื่อยนะคะ
เจ็บคอนี่หมายถึงเหมือนคันคอไอ
จะมีอย่างนั้นลักษณะเอ๊ะเรารับโทรศัพท์แล้วเจ้านายบอกว่าเอ๊ะถ้าทำมาอันอาชีพนี้แล้วยังจะไอไออยู่เรื่อยเนี่ยสงสัยต้องเปลี่ยนหน้าที่
คือมีกระแอมตลอดเลย
ใช่ค่ะรับโทรศัพท์แล้วมันจะแบบว่า มันจะมีเสมหะอยู่ในเนี้ยนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วหลังจากนั้นมันก็ทานแต่ยาหมอยาปฏิชีวนะเพราะว่าเราทำงานบริษัทยาก็ฟรีนะคะแล้วก็ชั้น 12ของบริษัทก็จะมีคลินิกเราทานยามามากอะค่ะแล้วเริ่มตอนหลังมันจะเริ่มมีความรู้สึกว่าร่างกายเราไม่ดีขึ้นเลยอะทั้งที่เราอยู่กับยาหมอ
<laughs> อืม ไปหาหมอไหมครับตอนทานยา
ตอนหาก็หาหมอที่คลินิก
ออกคลินิกที่บริษัท
คลินิกของบริษัทค่ะของคลินิก
คุณหมอก็จะจ่ายยามาให้
ค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นยาฆ่าเชื้อยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่านบอกไหมฮะว่าเป็นอะไร
ก็แบบว่า ติดเชื้อนะคะติดเชื้อ
แต่มันติดตลอดเวลาเลยเหรอ
นั่นน่ะสิฮะเราเริ่มดูตอนนั้นอายุเรา45
ครับ
ค่ะ45ทำไมภูมิชีวิตเรา แย่มากเลยมันก็เริ่มต่ำลงต่ำลง
อืมอาการที่เป็นแล้วไม่หาย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นมาจากภาวะของการหมดประจำเดือนไหม
ค่ะ
แล้วก็การให้ฮอร์โมนจะมีผลข้างเคียงไหมครับอาจารย์
คือวัยหมดประจำเดือนเนี่ยมันจะมีอาการต่างๆมากมาย
ค่ะ
รวม
อืม
ใช่
ทั้ง มีความเครียดมีความกังวลอะไรหลายๆอย่างนอนไม่หลับร่างกายตอนนั้นอาจจะอ่อนแอลงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พออ่อนแอลงเนี่ย ภาวะภูมิแพ้เนี่ยมักจะเกิดได้ นะฮะแล้วก็ที่ระคายคออยู่ตลอดเวลาบางทีอาจจะไม่ติดเชื้อก็ได้
อืม
ค่ะ
เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ถ้ามีอาการภูมิแพ้เนี่ยมันก็จะมีอาการระคายเหมือนกันเพราะมันมีสารหลั่งอะไรต่างๆหลั่งออกมาที่จะทำให้เกิดอาการพวกนั้นได้นะฮะ
ครับ อือฮึ
แต่ทีนี้เพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนส่วนใหญ่ก็ เขาก็จะให้ยาปฏิชีวนะไว้ก่อนเพื่อป้องกันการติดเชื้อเพราะว่าถ้ามันมีการระคายคอติดต่อกันนานๆผนังหลอดลมอะไรแถวๆนี้มันก็จะอ่อนแอลง
ค่ะ
ครับ
พออ่อนแอลงการติดเชื้อก็จะติดได้ง่ายมากอันนี้เป็นวิธีป้องกันไว้ก่อนเพื่อไม่ให้อาการมันรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ
อืม ครับ แล้วคุณหมอสันนิษฐานอะไรไหมฮะวินิจฉัยว่าเป็นอะไร
ก็หมอก็ไม่ได้บอกอะไรในเมื่อไปหาหมอที่คลินิกแล้วเนี่ยนะคะหมอก็ได้แต่ให้ยาทานอย่างนี้ตอนนี้มื้อนี้นี่อะไรอย่างเงี้ย
เออท่านไม่ท่านไม่บอกเหรอครับว่าคุณ
ไม่ได้บอกอะค่ะเพราะเราใช้สิทธิพนักงานนะคะ
นาฏเป็นอะไร เอ๊ะแล้วมีไปหาหมอที่อื่นไหมฮะ
มีค่ะหาหมอโรงพยาบาล
แล้วคุณหมอวินิจฉัยว่า
ก็ได้แต่บอกว่าร่างกายอ่อนแอนะคะคุณขาดสารตัวนี้ตัวนี้ก็เลยให้ร่างกายมียาบำรุงบ้าง
อืม
แล้วก็ คือก็ไม่อยากจะไปเถียงกับหมอเพราะดิฉัน
ไม่สงสัยเหรอว่าฉันอ่อนแอทั้งปีทั้งชาติเลยเหรอเนี่ยฉันไม่คิดจะแข็งแรงกับเขาเลยเหรอ
ใช่ค่ะช่วงนั้นบอกให้ก็ได้เลยเดินเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเพราะเราหนึ่งนอนก็นอนฟรีสิทธิ์บริษัทจ่ายเอ๊ะเราจะมานอนโรงพยาบาลอยู่ตลอดอย่างนี้คงจะไม่ได้เรื่องอ่ะ
คงไม่มีใครอยากใช้อะฮะสิทธิ์อย่างเงี้ย
ใช่แล้วอย่างสงสารคนเฝ้าด้วย ลูกก็เฝ้าไม่ได้ลูกต้องไปทำงานแล้วสามีถึงเวลาก็ต้องไปเฝ้าเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ค่อยป่วยทำไมเราป่วยอยู่เรื่อยเพราะเราทานยามากไงคะ
อืมอืม
สามีดิฉันไม่ค่อยได้ทานยาเลย
อ่าฮะ
ทั้งที่ทานเหล้าเก่งด้วย
เอออ่ะเป็น
<laughs> ก็เลยเปลี่ยนแผน
เรียนศึกษาทางด้านอาหารเสริมมาหมดทุกประเภทละ
ใช่ค่ะ
หมอก็หามาละยาก็กินมาหลายปี
ค่ะหนังสือนี่แทบจะทุกหมอเลยใครอยากได้ออกมาดิฉันมีร้านหนังสือประจำเข้าไปดูเกี่ยวกับสุขภาพทั้งนั้นเลย
อาจารย์ครับผมเรียนปรึกษานิดนึงว่าทำไมคุณหมอไม่วินิจฉัยว่าเป็น อาการอะไร คือทั้งที่ฟังดูแล้วก็เหมือนจะ
ถ้าฟังดูก็เป็นภูมิแพ้นั่นแหละค่ะ
อืมอืม
คือถ้าหมอจะจ่ายยาก็คงจ่ายยาแก้โรคภูมิแพ้นั่นแหละเป็นยาแก้แพ้ธรรมดาน่ะนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าที่หมอให้ยาปฏิชีวนะ เพราะว่ามันมีการระคายคออยู่ แล้วก็มีเสมหะ
บ่อยที่สุดใช่ใช่
ซึ่งหมออาจจะเดาว่าถ้ามีเสมหะเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการติดเชื้อแต่จริงๆถ้า
ติดเชื้อ
ใช่
เป็นภูมิแพ้ อากาศมันก็มีได้นะคะไม่ใช่ไม่มีสามารถไอได้หรืออะไรได้เหมือนกัน
อืม อืม
แล้วแต่ว่าใครจะแสดงอาการอะไรออกมา
คือไอ้ยาแก้แพ้ที่คุณหมอให้หรือยาปฏิชีวนะเนี่ยมันแสดงว่ามันไม่ช่วยลดหรือว่าบรรเทาอาการที่คุณนาฏเป็น
ก็มันก็จะบรรเทาไปชั่วครู่ชั่วยาม เพราะว่า
แต่ไม่หาย
เพราะยาแก้แพ้ก็คือยาที่รักษาปลายเหตุ
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
พอมาตอนหลังเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า อะไรก็ช่วยไม่ได้แล้วแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องหยุดตอนหลังนี่ไม่ทานอะไรทั้งสิ้นก็ออกกำลังกาย
ยาก็ไม่ทานใช้ออกกำลังกาย
แล้วก็ไปอยู่ที่สวนไปอยู่เงียบๆอยู่เงียบๆตอนหลังก็
อ๋ออยู่ที่อากาศดีๆ
ไปอยู่ที่นครนายกอยู่ประมาณสัก
หวังว่าจะช่วย
2-3 เดือน ถามว่าดีไหมมันก็ดีเพราะตอนเช้าดิฉันตื่นมาก็เดินเดินเดินออกกำลังกายพอดีช่วงนั้นกลับมาบ้านที่บางกรวย พอดีสามีดิฉันมาดูทีวี
ครับ
เขาก็ชอบดู เปลี่ยนช่องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อืม
ดิฉันก็เดินทำงานไปเขาก็เรียกบอกว่าอันนี้นี่นี่เธอมาดูอะไรนี่ทำอะไรเหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยบิมบิมบิมอ่ะดิฉันก็หันไปมองบอกโอ้ยไม่เอาแล้วบิมบิมอะไรไม่เอาทั้งนั้นแหละอาหารเสริมพอกันทีไม่เอาละใช่ไหมคะแต่ตอนนั้นก็ยังมีอาการคันตาเริ่มรู้สึกว่าทานอาหารทานของทะเลเนี่ยจะคันตาคันมากเลยคันตาแล้วคันโพรงจมูกคันมาก
เออ อืม
อ่ะสุดท้ายก็ไปโรงพยาบาลที่ตลิ่งชัน
อ่าฮะอีก
หมอวินิจฉัยเลยว่าคุณเป็น
นี่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ภูมิแพ้แน่นอนก็ให้ยามาทาน
อ๋อตอนเนี้ยเริ่มเป็น
โอเค ตอนนี้ก็ทานใหญ่เลยทานทานทานยาตัวนี้ต้องทานเลยนะหลังจากที่ทานอาหารต้องทานเลยนะคือจะกำชับ เอ๊ะทำไมเราต้องทานยาไม่หายสักทีนะ ลองสิ พอสามีบอกให้ดูบิมเสร็จ
อ๋อ อ่าฮะ
โอเค สักพักดิฉันก็บอกแล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะ
ท้าพิสูจน์ล่ะครับเนี่ยเออ
ทั้ง แต่บอกเขาแล้วว่าไม่เอาแล้วพูดไม่เพราะด้วยกับเขาอะบอกไม่เอาแล้วแต่ถามว่าแล้วมันบริษัทนี้มันอยู่ตรงไหนอ่ะเขาบอกอยู่อาคาร RS เอาละเสร็จฉันเพราะมันอยู่ใกล้เมืองไทย
อ่า
<laughs> มาทำงานเสร็จลอดใต้อุโมงค์มาที่นี่มาขอซื้อด้วยตัวเอง
ครับ
ค่ะขอเขาซื้อเขาก็ขายให้ไปหนึ่งกระปุกนะคะ
อืมสีอะไรฮะตอนที่
สีเขียวสีเขียว
ครั้งแรกเอาสีเขียวไป
ขอเขาซื้อไปไม่สมัครไม่เสมอแต่จะขอซื้อนะคะ
อ่า
ก็เอากลับไปบ้านยังไม่ทาน ยังไม่ทานนะคะ
เอาไปนั่งดูมันไม่หายนะฮะ
ยังไม่หายค่ะแต่นี่วันนั้นวันศุกร์ก็ไปนครนายก เอาแล้ววะมานครนายกนี่มาอัดซะเลยเช้า3กลางวัน3เย็น3ก่อนนอนอีก3 โอ้โห
โอ้โห
ดิฉันชอบโอเวอร์โดส
อาจารย์พิเชษเจอของจริงแล้วนะฮะ
โอ้เชื่อไหมคะว่าจามไม่หยุดเลยจามอย่างชนิดที่เรียกว่า ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
เดี๋ยวอาการนี้คืออาการที่กินเกินปริมาณหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวอาจารย์บอกว่าใช่ได้ยังไงฮะไหนบอกว่าทุกทีกินไม่มีการเกินกินเกินปริมาณ
ก็
สำหรับคนปกติ
<laughs> ที่แสดงว่าคุณนาฏนี่ไม่ปกติใช่ไหมฮะ
เขาบอกว่าไม่ใช่ยาคืออาหารเสริมเอาอาหารเสริมก็ทานให้มันเต็มที่เลยก็มันคืออาหารเสริมใช่ไหมคะ
อ่า 12 เม็ดนะ
โอ้สนุกดีค่ะ
กี่วันฮะ
คุณเชื่อไหมว่า3วันดิฉันหายเลยอะแต่ทานอย่างสมมุติว่าดิฉันทานวันเนี้ยพรุ่งนี้ดิฉันจะต้องไปถวายกฐินหรือว่าไปทำบุญที่วัดเขาคอกที่นครนายกตายแล้วฉันจะไปได้ยังไงตี 2ยังนั่งจามฟึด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 
เออจามยังเหลืออืมอืม
คือเป็นคนชอบท้าทายอะของดีมันต้องตอบโจทย์ได้ใช่ไหมคะ
อืมอืม 3 วันเท่านั้น
ปรากฏว่าเอ๊ะเราไปได้นะไปทำบุญได้กลับมา
อันนี้วันที่สองไปได้
ไปได้เลยนะ
อ่าฮะแต่ก็ยังกินอยู่
ก็ยัง ชักมั่นใจกลับมาอ้าวต่อดีกว่าต่อดีกว่า
อ่าฮะ
กล้าท้าทายได้ละ ดิฉันใช้ประมาณกระปุกแรกกระปุกที่2เห็นผลเลยนะดิฉันตอบโจทย์ได้เลยว่าดิฉันไม่ต้องตื่นมาแบบประเภทเช้ามาเนี่ยต้องส่องกระจกแล้วต้อง ขยี้ตาคันตาอะไรเงี้ยไม่ต้องแล้ว เริ่มดีใจเพราะตอนที่คันตาอาการลักษณะเหมือนกับมีทรายอยู่ในตา
อืม แต่อาการที่เป็นเนี่ยสันนิษฐานสุดท้ายแล้ววินิจฉัยว่าเป็นภูมิแพ้แน่นอนถูกไหมฮะถือว่ารุนแรงไหมครับอาจารย์
ดิฉันว่าของดิฉันแรงนะ
คงจะก็คงจะรุนแรงเหมือนกันอ่ะเพราะว่าเป็นแล้วแบบไม่หายเลยอ่ะนะคะ
อืมเพราะเรื้อรังขนาดยาปฏิชีวนะ
ค่ะเป็นแบบเรื้อรังเลยอะค่ะ
เอาไม่อยู่ด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วดิฉันไปซื้อหนังสือมาอ่านของแพทย์หญิงอะไรไม่ต้องเอ่ยชื่อนะเขาบอกว่าภูมิแพ้เนี่ยมันจะมีลักษณะหนึ่งถ้าเป็นในระบบหายใจก็จะทำให้มีน้ำมูกให้เจ็บคอให้เจ็บอะไรแล้วถ้าเกิดไปอยู่ที่ลักษณะผิวหนังก็จะเกิดผื่นแพ้คันอะไรดิฉันไม่ได้เป็นขนาดนั้นแต่อันสุดท้ายนี่ถ้าเข้าเยื่อบุตา
อืม อืมอืม
ตานี่จะอักเสบแล้วคันตาแล้วเจอลักษณะเหมือนมีทรายโอ้โหเข้าเคสดิฉันเลย
ตรงเราเลยเพราะฉะนั้นยิ่งต้องรีบรักษาให้หาย
ก็เลย ก็รีบกลับมาได้มาซื้อบิมอย่างชนิดที่น้ำไปด้วยคือมั่นใจเลยแต่นี้ทานใหญ่เลย
อ่าฮะ อ๋อ3 วันวันละ12 เม็ด
แต่ตอนหลังลดแล้วค่ะเหลือแค่2พอมาหาอาจารย์
ตอนหลังมา
ใช่มา
เหลือวันละ
เช้า2กลางวัน2เย็น2
เช้ากลางวันเย็นก็ 6 เม็ดเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
มันออกฤทธิ์อย่างนั้นได้ไหมฮะ
สำหรับอาการภูมิแพ้6 เม็ดโอเค6 เม็ดโอเค
6 เม็ดก็คือเช้ากลางวันเย็น
ครับ ครับโอเคโอเคแล้วต้องการให้ได้ผลเร็วนะครับในกรณีนี้ของคุณนาถนภาก็
อ่า ครับ
ถือว่าอาการซีเรียสเนาะ
อืม
เพราะว่าเป็นมานานนะครับ
ดิฉันคงว่าหน้าหนักค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่6 เม็ดผมว่าในช่วงวันแรกก็อาจจะมีการเยอะเกินไปนิดหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าเป็นยังไงนะครับ สาเหตุในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยานะครับก็เพราะว่า มีระดับเม็ดเลือดขาว TH2 มากกว่าปกตินะครับมากกว่าปกติ
อืม
ทีนี้หน้าที่ของเราก็คือลดมันลงมา ลดมันลงมานะครับ บิมสีเขียวของเราถ้าหากว่ากิน 4 แคปซูลต่อวันนะฮะการทดสอบของเรามันก็จะเพิ่มเม็ดเลือดขาว TH1 แล้วก็ T regulator ทั้งคู่สามารถไปปรับให้ TH2 มันลดลง คือกดให้มันลดลง
ครับ
เพราะ TH1 มันก็กด TH2 ได้ ในขณะเดียวกัน TH2 มันก็ไปมีผลต่อ TH1 ได้เหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วที่สำคัญที่สุดก็ว่า T regulator เขาก็พบว่ามันเป็นตัวที่ไปกด TH2 ได้อย่างดี แล้วถ้าใครมี TH2 มากๆแล้วทำให้เกิดภูมิแพ้เนี่ย ถ้ามี T regulator ยิ่งมาก อาการภูมิแพ้ก็หายเร็วเท่านั้น
อืม
เป็นการวิจัยซึ่งขณะนี้เป็นที่ทราบกันทั่วไปนะครับ TH1 เพิ่ม T regulator เพิ่ม แล้วก็ไปกด TH2 เพิ่ม
เทสอง
เพราะนั้นก็ปรับระดับ TH2 ให้ลดลงนะครับ อาการภูมิแพ้นั้นก็หายไป
อืม
ทีนี้ขอให้ดูอีกแท่งหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ มีการเพิ่มขึ้นของ TH17 5 เท่านะ
อืม
5 เท่า นี้ข้อมูลของเกี่ยวกับ TH17 ก็คือว่าถ้าใครมีอาการแพ้ภูมิตัวเองอยู่ ผมว่าภูมิแพ้แพ้ภูมิตัวเองมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หรอก มันจะมีรุนแรงมากขึ้นในช่วงต้น
ครับ
นะครับ รุนแรงแต่ก็เพราะฉะนั้นไอ้9เม็ดต่อวันเนี่ยฮะมันเพิ่ม TH17 เยอะเกินไปด้วย
อืม
เยอะเกินไปด้วย เพราะนั้นมันกระทุ้งรุนแรง
อ๋อ
จนกระทั่งผ่านมาระยะหนึ่งก็มีการเพิ่มสร้าง Treg ขึ้นมานะฮะ
มาควบคุม
ก็ถึงจะไปควบคุมให้ TH2 นี่มันลดลงไป
อืมฮึ
คราวนี้มี TH17 เพิ่มขึ้นก็ไม่เป็นไรละ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรละ
แต่ทุกวันนี้ก็คืออาการเหล่านั้นหายไป
หายค่ะ คุณภาพชีวิตดิฉันดีมาก ตอนที่ฉันป่วยหนักตอนนั้นอายุ 45 แล้วตอนนั้นมีแต่ขาลงขาลงที่ยังไม่เจอบิมนะคะ
ครับ
เรียกว่าขับรถอะไรนี่ไม่ได้เลย ต้องเป็นผู้นั่งตลอด ต้องมีคนขับรถให้นั่ง แต่ปัจจุบันนี้ดิฉันอายุ 61 จะขึ้น 62 ดิฉันขับรถไปสิงห์บุรีกลับไปไหนไปไหนได้ แล้วก็ตี 4ตื่นมาด้วยคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ แล้วทำให้สามารถที่เรามาปฏิบัติธรรมตี
โอ้
4ตื่นมา ผู้หญิงวัยขนาดเนี้ยตื่นตี 4โดยที่ไม่งอแง แล้วเวลาไปไหนเนี่ยความคล่องตัวมันมากกว่าคนอายุ 40 กว่าที่เดินตามดิฉัน
อืม ใช่ครับใช่
เพื่อนๆที่เดินตามอย่างเมื่อวานดิฉันไปที่วัดบวร ขึ้นเรือก็สะดวกก้าวขึ้นอะไรก็สะดวก เขาบอกอะไรว่าทำไมอายุ 60 กว่าทำไมเดินเร็วๆของเขาก็
ดูแข็งแรงกว่าตอน 40กว่าอีกเออ
ใช่ดิฉันมีความรู้สึกว่า นี่แหละที่ดิฉันคิดว่าดิฉันพบสิ่งที่ดีสำหรับตัวดิฉันเองแล้ว
อื มครับ
ก็คงจะไม่เปลี่ยนใจไปไหนแล้วล่ะ
ยินดีด้วยครับ <laughs>
ค่ะค่ะค่ะ